ดาวฤกษ์เปลี่ยนเป็นดาวเคราะห์ได้หรือไม่ ดาวฤกษ์อาจล้มเหลวในการเป็นดาวฤกษ์และเริ่มทำตัวเป็นเหมือนดาวเคราะห์มากขึ้นได้ ดาวเหล่านั้นไม่มีมวลสารมากพอในการส่องแสงต่อไป และเริ่มกลายเป็นดาวแคระสีน้ำตาล ดาวแบบนั้นไม่ใช่ดาวฤกษ์จริงๆ แต่ก็เรียกไม่ได้ว่าเป็นดาวเคราะห์เช่นกัน ดาวพวกนั้นยังมีมวลมากกว่าดาวเคราะห์ และยังอยู่ในระบบเดิมของตัวเองเหมือนดาวฤกษ์ทั่วไปดวงอื่นๆ แล้วในทางกลับกันล่ะ ดาวแก๊สยักษ์อย่างดาวพฤหัสและดาวเสาร์คือดาวเคราะห์ขนาดมหึมาที่มีส่วนประกอบแบบเดียวกับที่ดาวฤกษ์ส่วนใหญ่เป็น แต่กลับมีมวลหนาแน่นไม่เท่า คุณต้องมีดาวอย่างดาวพฤหัสนับร้อยร้อยดวง ถึงจะมีน้ำหนักเทียบเท่ากับดาวฤกษ์หนึ่งดวง และเท่าที่นักดาราศาสตร์รู้ในตอนนี้ เรื่องทำนองนั้นยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย งั้นดาวฤกษ์ประกอบขึ้นจากอะไร มีส่วนประกอบของดาวฤกษ์เพียงแค่ราว สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่เป็นอย่างอื่น นอกจากฮีเลียมและไฮโดรเจน ซึ่งมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในกระบวนการปฏิกิริยาของดาว เกร็ดสนุกสนุกคือโลหะเป็นธาตุที่ไม่ดีสำหรับอายุขัยของดาวฤกษ์ แต่ดาวฤกษ์ที่อุดมไปด้วยธาตุโลหะ มีแนวโน้มว่าจะมีดาวเคราะห์โคจรอยู่รอบๆ ดาวมาจากไหน ดาวแบบที่อยู่ในอวกาศปรากฏขึ้นจากกลุ่มเมฆขนาดใหญ่ของก๊าซและฝุ่นละออง เมฆเหล่านี้เริ่มยุบตัวเข้าหากัน เพราะแรงโน้มถ่วงภายใน พอถึงจุดหนึ่งก็จะมีมวลและความหนาแน่นมหาศาล ซึ่งจะเกิดปฏิกิริยาตอบรับการชนกันของไฮโดรเจน ไม่นานดาวลูกไฟร้อนๆหน้าใหม่ ก็จะเกิดขึ้นจากกลุ่มก้อนเหล่านั้น ดาวฤกษ์ใหญ่ได้มากขนาดไหน ดาวฤกษ์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เรารู้กันในตอนนี้ คือดาวอภิมหายักษ์ที่ส่องสว่าง ซึ่งเรียกกันว่า ดับเบิลยู โอ เอช จี หกสิบสี่ เหมือนตั้งชื่อตามป้ายทะเบียนรถเลย ดาวดวงนี้อาจใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ถึง สิบเจ็ดพันล้านเท่า แล้วยังล้อมรอบไปด้วยกลุ่มก้อนฝุ่นละอองที่มีขนาดใหญ่มาก ซึ่งต้องใช้เวลาเป็นปีแสงกว่าจะทะลุผ่านกลุ่มฝุ่นนั้นไปได้ ดาวฤกษ์สว่างได้ขนาดไหน ดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดที่คุณมองเห็นได้บนท้องฟ้ายามค่ำคืนคือดาวซีเรียส ไม่นั่นเป็นชื่อนะ ไม่ใช่อารมณ์อย่างที่คิด ดาวดวงนี้สว่างเจิดจ้ามาก เพราะอยู่ใกล้เรา และมีขนาดและความสว่างมากกว่าความสว่างของดวงอาทิตย์ถึง ยี่สิบห้า เท่า แต่ดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดเท่าที่นักวิทยาศาสตร์รู้นั้น อยู่ห่างจากโลก หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ปีแสง และแสงของดวงดาวนั้นก็เกือบจะเท่ากับดวงอาทิตย์ เก้า ล้านดวงรวมกัน ว้าว ดาวฤกษ์ทุกดวงมีดาวเคราะห์หรือไม่ อย่างน้อยดาวฤกษ์อย่างดวงอาทิตย์ก็มีดาวเคราะห์โคจรอยู่รอบๆเสมอ แล้วโลกก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกัน ยังมีดาวเคราะห์มากมายที่ไม่มีดาวฤกษ์ให้โคจรด้วย มากยิ่งกว่าดาวฤกษ์ที่ไม่มีดาวเคราะห์อยู่เลย บางส่วนก็ถูกเตะออกนอกระบบไปด้วยแรงโน้มถ่วงของดาวดวงอื่น และกลายเป็นดาวเคราะห์พเนจรอยู่ระหว่างดาวดวงอื่น คล้ายๆกับที่แรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสพยายามดีดโลกออกจากระบบสุริยะของเรา ไม่น่ารักเอาซะเลย ดาวฤกษ์เคลื่อนไหวหรือไม่ ก็เหมือนอย่างที่ดวงจันทร์หลายๆดวงโคจรรอบดาวเคราะห์และดาวเคราะห์โคจรรอบดาวฤกษ์ซึ่งตัวดาวฤกษ์เองก็โคจรไปรอบๆศูนย์กลางของกาแล็กซี่ดาวเคราะห์ของเราเองก็เคลื่อนที่ไปรอบๆทางช้างเผือกด้วยความเร็วกว่า แปดแสน กิโลเมตรต่อชั่วโมงและจะโคจรครบรอบในทุกๆ สองร้อยสามสิบ ล้านปี ดาวส่องแสงระยิบระยับหรือไม่ เราจะเห็นดาวกระพริบวิบวับเพราะเรากำลังมองผ่านชั้นบรรยากาศของโลกอากาศนั้นไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่แต่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาและมีความปั่นป่วนที่ทำให้แสงจากดาวฤกษ์ที่อยู่ไกลออกไปกระจายตัวออกดาวเคราะห์ที่บางครั้งเราเห็นบนท้องฟ้าตอนกลางคืนไม่กระพริบบ่อยขนาดนั้นก็เพราะว่าอยู่ใกล้เรามากกว่า วงจรชีวิตของดาวฤกษ์สิ้นสุดลงอย่างไร โดยส่วนใหญ่แล้วก็เมื่อดาวหยุดเคลื่อนไหวไปมาดาวฤกษ์อย่างดวงอาทิตย์จะเผาผลาญไฮโดรเจนจนหมดและพองตัวขึ้นจนเป็นดาวยักษ์แดงขนาดมหึมาแกนกลางของดาวยักษ์แดงจะใช้เชื้อเพลิงที่มีอยู่ไปเรื่อยๆจนตัวดาวขยายขึ้นอีกครั้งและเย็นลงดาวดวงนั้นจะกลายเป็นดาวแคระขาวห้อมล้อมด้วยเนบิวลาดาวแคระขาวจะเย็นตัวลงเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นดาวแคระดำแต่ทั้งหมดนี้ไม่มีหนทางให้ย้อนกลับดาวฤกษ์จะใหญ่ยิ่งขึ้นและระเบิดออกกลายเป็นซูเปอร์โนวา ซูเปอร์โนวาคืออะไร เฮ้ดีใจที่คุณถามนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อดาวฤกษ์ขนาดยักษ์มาถึงขีดจำกัดของตัวเองแล้วยุบตัวเข้าหากันแล้วจากนั้นระเบิดมวลสารข้างในออกมาซูเปอร์โนวาเป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากและส่องสว่างเป็นอย่างมากซึ่งจะทิ้งเนบิวลาหรือแม้กระทั่งหลุมดำไว้หลังเกิดปรากฏการณ์นี้ หลุมดำทั้งหมดปรากฏขึ้นจากดาวฤกษ์งั้นเหรอ มีเพียงแค่บางแห่งเท่านั้นที่เกิดจากการที่ดาวฤกษ์ขนาดมหึมาระเบิดออกจนเกิดเป็นซูเปอร์โนวาหลุมดำอื่นๆปรากฏขึ้นจากวัตถุสองชนิดที่มีความหนาแน่นสูงมากอย่างดาวนิวตรอนที่ชนปะทะเข้าด้วยกันและยังมีอภิหลุมดำขนาดมหึมาที่ต้นกำเนิดยังเป็นปริศนาของนักดาราศาสตร์ทฤษฎีหนึ่งบอกว่าหลุมดำเหล่านั้นเกิดขึ้นเมื่อหลุมดำขนาดเล็กกว่าควบรวมเข้าเป็นหลุมเดียวกัน ดาวนิวตรอนคืออะไร นิวตรอนเป็นหนึ่งในสี่อนุภาคอะตอมตัวหลักที่สร้างพันธะขึ้นมาอนุภาคอื่นๆคือโปรตอนอิเล็กตรอนและอีกอันที่ไม่ได้เรื่องสุดๆเลยเรียกว่าโมรอน ถ้าดาวที่กำลังจะยุบตัวนั้นใหญ่เกินกว่าจะเป็นดาวแคระขาวและเล็กเกินกว่าจะกลายเป็นหลุมดำดังนั้นมันก็จะกลายเป็นดาวนิวตรอนดาวเหล่านั้นมีระยะเส้นผ่านศูนย์กลางไม่กี่กิโลเมตรแต่มีมวลรวมมากกว่าดาวฤกษ์ทำให้ดาวนิวตรอนมีความหนาแน่นสูงเป็นพิเศษส่วนประกอบของดาวขนาดแค่ช้อนชาอาจมีน้ำหนักถึงหลายพันล้านตันได้และยังหมุนได้เป็นร้อยร้อยรอบภายในเวลาหนึ่งวินาที มีดาวตกอยู่จริงๆไหม มีแต่ส่วนใหญ่แล้วจะหายไปเลยสิ่งที่เราเรียกกันว่าดาวตกเป็นแค่ดาวหางเล็กๆที่ลุกไหม้จนสุกสว่างที่ชั้นบนของชั้นบรรยากาศโลกแต่ดาวฤกษ์บางดวงก็เคลื่อนที่สวนทางไปในทิศทางที่ไม่ปกติในกาแล็กซี่ของตัวเองได้ดาวเหล่านั้นเคลื่อนตัวเร็วมากจนอาจกระเด็นออกจากกาแล็กซี่ไปได้เลยดาวฤกษ์มีความเร็วขนาดนั้นได้ถ้าเกิดซูเปอร์โนวาขึ้นใกล้ๆบริเวณนั้นและเหวี่ยงดาวออกไปจากอาณาเขต ดาวเคราะห์มีดวงอาทิตย์สองดวงได้ไหม ได้ และมีลูกๆอีกสามดวงก็ยังได้ ดาวเคราะห์ส่วนใหญ่จะก่อตัวตามระบบที่เรียกว่าระบบดาวคู่ ซึ่งจะหมุนรอบๆจุดบางจุดระหว่างกัน เหมือนคนสองคนจับมือกัน แล้วหมุนไปรอบๆ บางระบบอาจมีดาวฤกษ์มากกว่านั้น นูสกอปี หนึ่งในกลุ่มดาวแมงป่อง อาจมีดาวฤกษ์ในนั้นถึงเจ็ดดวง ระบบที่มีดาวมากกว่านั้นมีอยู่ได้ในเชิงทฤษฎี แต่ก็จะไม่เสถียรอย่างมาก มีดาวดวงไหนที่เย็นบ้าง ก็มีบ้างนะ อย่างดาราบางคนที่เย็นชาไม่ค่อยเป็นมิตรไง ที่จริงแล้วดาวแคระน้ำตาลที่เย็นที่สุดและเล็กที่สุดเท่าที่นักดาราศาสตร์เคยค้นพบ อยู่ที่ลบสิบสามองศา และยังจัดอยู่ในประเภทดาวฤกษ์ได้ เพราะดาวดวงนั้นมีมวลมากเกินกว่าจะเป็นดาวเคราะห์ หลุมดำกลืนกินดาวฤกษ์เข้าไปได้หรือไม่ หลุมดำไม่ได้ดึงทุกอย่างจากในระยะที่เอื้อมถึงเข้าไป และกลืนทุกสิ่งที่อยู่รอบๆเข้าไป แต่ทันทีที่บางอย่างผ่านเข้าไปในขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำ สิ่งนั้นจะหนีออกจากแรงดึงดูดมหาศาลไม่ได้เลย เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับดาวฤกษ์ หลุมดำจะดูดกลืนมวลครึ่งหนึ่งของดาวฤกษ์เข้าไป และส่วนที่เหลือจะสลายกลายเป็นไอน้ำที่ลอยขึ้นเหนือขอบฟ้าเหตุการณ์ เหมือนที่คุณเล่นกับอาหารของคุณนั่นแหละ ดาวฤกษ์ดวงไหนอยู่ใกล้และไกลจากดวงอาทิตย์มากที่สุด ดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ที่สุดคือดาวแคระสีแดงจางๆ ที่เรียกว่า Proxima Centauri เป็นดาวที่เล็กที่สุดในสามสหาย Alpha Centauri มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์เพียง สี่จุดสอง ปีแสง ดาวที่ไกลที่สุดเท่าที่มีการค้นพบ มีชื่อว่าอิคารัส และอยู่ห่างออกไปราว ห้าพัน ล้านปีแสงจากเรา ที่เราเห็นภาพนี้ได้ต้องขอบคุณการคำนวณเลนส์ความโน้มถ่วง ของกระจุกกาแล็กซี่ขนาดมหึมา โอ้ และตอนนี้ฉันจะไปหากระจุกเนยถั่วของฉันได้แล้วสิ มีดาวฤกษ์มากแค่ไหนที่มองเห็นได้จากบนโลก ในทางช้างเผือก มีดาวฤกษ์นับร้อยพันล้านดวง แต่เราจะไม่เห็นดาวส่วนใหญ่นั้นเลย เพราะถูกบังอยู่หลังอะไรสักอย่าง หรือไม่ก็อ่อนแสงเกินกว่าจะมองเห็นได้ ในวันที่ฟ้าโปร่งและไม่มีแสงใดๆรบกวน คุณจะเห็นดาวฤกษ์ได้ราวๆ สามพัน ดวง วัตถุอื่นๆที่อาจมองเห็นได้ คือดาวเคราะห์ กาแล็กซี่ที่อยู่ไกลออกไป ดาวเทียม หรือกระทั่งสถานีอวกาศนานาชาติ ดูแล้วน่าสนุกเลยล่ะ ดาวฤกษ์มีอายุได้มากขนาดไหน ตอนแรกมีการประมาณอายุของดาวเมทูเซลาอยู่ที่ราว สิบหกพัน ล้านปี แต่จักรวาลมีอายุเพียงแค่ สิบสามจุดแปด พันล้านปี ดังนั้นคุณคงนึกภาพความสับสนของนักวิทยาศาสตร์ได้เลย การวิจัยเพิ่มเติมหลังจากนั้นค่อยพิสูจน์ว่า ดาวดวงนั้นอาจมีอายุได้ราว สิบสี่จุดห้า พันล้านปี บวกลบ แปดร้อย ล้านปี เราต้องนับเทียนวันเกิดบนเค้กอย่างระมัดระวังเลยล่ะ ตอนนี้เราก็ยังไม่แน่ใจเต็มร้อยว่าดาวดวงนี้จะอายุมากกว่านี้หรือไม่ แต่บางทีดาวดวงนี้อาจก่อตัวขึ้นไม่นานหลังจากเกิดบิ๊กแบง ในจักรวาลมีดาวฤกษ์มากขนาดไหน นี่เป็นเพียงข้อเสนอทางวิทยาศาสตร์ แต่ในจักรวาลที่สังเกตเห็นได้ มีกาแล็กซี่อยู่ราวๆ สองร้อย พันล้านแห่ง กาแล็กซี่แต่ละแห่งก็แตกต่างกัน ถึงอย่างนั้นค่าเฉลี่ยของกาแล็กซี่ต่างๆ ก็อาจมีขนาดใหญ่พอที่จะบรรจุดาวฤกษ์ได้มากถึง หนึ่งร้อย พันล้านดวง นับต่อเอาเองนะ ผมเริ่มมึนหัวแล้ว เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส